พ่อกินอะไรอ่ะ
อืม
โอ้
ซ่ากินด้วย
แวะแวะใส่พ่อเลย
ใจเย็นลูกใจเย็น โอ้ใจเย็น ดูที่พ่อจ๋าทำอะไรอ่ะ โอ้เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวพ่อทำคำเล็กๆให้ก่อน
ใจเย็น
แวะแวะใส่พ่อเลยเห็นไหม
โอ้ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น โอ้โห อืม
เอาจ้า
อ่ะมัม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  อร่อยไหมลูก อืม
อร่อยมาก อร่อยมากครับ
อุ้ยแสงไม่ค่อยดีเลยอ่ะ มัน เป็นยังไงเนี่ย
อร่อยมากครับ จ้าชอบสุดเลย
อร่อยมากเลยเหรอลูก หืม ซ่าชอบกินอาหารเปียก มันอร่อยจังเลย
นะตอนป้าอ้อไม่อยู่นี่ชา <laughs> โอ้พ่อกินป้าอ้อไม่อยู่แล้วพ่อเอาให้ชาหน่อย
แป๊บเดียวหมดละ ดูสิ แป๊บเดียวหลานชายกินหมดแล้ว อะไรมันจะอร่อยขนาดนั้นแล้วลูก ตอนเนี้ย หนูเริ่มแบบ เอาแต่ใจตัวเองแล้วอะ อาหารเม็ดก็จะไม่กิน จะรอกินอาหารเปียกอย่างเดียว แต่ก่อนที่ยังไม่มีอาหารเปียกก็ไม่เห็นร้องกวนขนาดนี้เลยอะ อันนี้พอถึงเวลานี่ร้องกวนเลย พ่อจ๋าพ่อจ๋า หนูขออาหารเปียกหน่อย มันอร่อยเหรอลูก แต่หนูก็ต้องกินอาหารเม็ดบ้างนะ <laughs> หนูจะกินอาหารเปียกอย่างเงี้ยทั้งวันไม่ได้นะลูก มันเปลือง กระป๋องหนึ่งก็หลายตังค์อ่ะ โอ้ ต้องกินอาหารเม็ด ต้องกินอาหารเม็ดบ้างแล้วล่ะ เป็นไง ได้กินแล้วชื่นใจใช่ไหมครับ พอได้กินอาหารเปียกแล้วชื่นใจเลยใช่ไหม อืมเลียถ้วยเลียชาม เสร็จแล้วก็ไปเที่ยวได้ กินอิ่มแล้วก็สบายใจ ไปเล่นได้แล้ว เลียไม้เลียมือ ทำความสะอาดมือ ตัวแสบเอ้ย